ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Royal Enfield กับความสำเร็จในงาน Motor Show 2023 ซึ่งในปีนี้สามารถทำตัวเลขการจองสูงสุดอันดับที่ 2 413 คัน มากกว่างาน Motor Show ปีที่แล้วที่ทำได้ 193 คัน ก็จะเห็นได้ว่า Royal Enfield นั้นมีตัวเลขการจองที่สูงเพิ่มขึ้นกว่า 2 เท่าตัว ถ้าเปรียบเทียบกับค่ายมอเตอร์ไซค์ต่างๆ ที่มาร่วมงาน Motor Show ครั้งนี้ รวมทั้งหมด 13 ค่าย ประกอบไปด้วย Yamaha อันดับที่ 1 846 คัน อันดับ 2 Royal Enfield 413 คัน อันดับ 3 ไลว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า มีตัวเลขการจอง 355 คัน อันดับ 4 Harley Davidson 315 คัน อันดับ 5 Vapor รถไฟฟ้าเช่นกันครับ 313 คัน อันดับ 6 Kawasaki 267 คัน อันดับ 7 Suzuki 259 คัน อันดับ 8 Strom รถไฟฟ้า 115 คัน อันดับ 9 Triumph 91 คัน อันดับ 10 Alpha Volantis 87 คัน อันดับ 11 BMW 76 คัน อันดับ 12 Ducati 65 คัน และอันดับ 13 Honda ไม่ประสงค์จะบอกตัวเลขการจับจองในงานครั้งนี้ครับ บางค่ายก็มีตัวเลขการจองสูงขึ้น บางค่ายก็มีตัวเลขการจองที่ลดลง แต่ว่า Royal Enfield นั้นในปีนี้ต้องถือว่ามีการเติบโตมากที่สุดครับ เหตุผลสำคัญที่ทำให้ Royal Enfield นั้นมีตัวเลขการจองที่สูงขึ้นมากกว่า 2 เท่าตัวก็เป็นเพราะว่า มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ Super Meteor 650 รถในสไตล์ British Cruiser กับเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 650 ซีซี ที่เปิดตัวด้วยราคาไม่เกิน 300,000 บาท คาดว่าจะมี 3 รุ่นย่อยให้เลือกใช้กัน โดยรุ่น Astol ซึ่งเป็นรุ่นต่ำสุด จะมีราคาประมาณ 270,000 กว่าบาท ซึ่งก็ได้สร้างปรากฏการณ์ยอดจับจองในงานครั้งนี้แบบถล่มทลาย มันคือมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ที่มียอดจองสูงสุดอันดับหนึ่ง แต่ถ้าเปรียบเทียบตัวเลขการจองกับ Classic 350 รุ่นยอดนิยมของ Royal Enfield ก็ต้องถือว่าเจ้า Classic 350 นั้นยังคงครองความนิยมอันดับที่ 1 ของ Royal Enfield ต่อไป เพราะถ้าพูดถึงสปอร์ตคลาสสิกแล้วต้องยอมรับครับว่า Classic 350 นั้นให้ความลงตัวสวยงามกับราคาค่าตัวที่ทุกคนจับต้องได้ จึงไม่น่าแปลกใจครับที่มันจะทำยอดจับจองสูงสุดอันดับหนึ่งของ Royal Enfield ในงานครั้งนี้ แต่ว่า Super Meteor 650 นั้น มันคือ Big Bike ขนาดกลาง เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 650 ซีซี ที่มาในสไตล์ของรถ cruiser ซึ่งผมดูจากรูปแบบดีไซน์แล้ว ตั้งแต่การเปิดตัววันแรกของการจัดงาน ก็ได้ฟันธงไปก่อนหน้าแล้วครับว่า มันจะมียอดจองสูงสุดในงานครั้งนี้อย่างแน่นอน และคำตอบก็เป็นเช่นนั้นจริง ๆ ครับ เพราะว่าด้วยราคาที่ทุกคนจับต้องได้ ไม่สูงเกินไป ผมลองสอบถามผู้ที่มาจับจองในงานครั้งนี้ ส่วนใหญ่ก็บอกตรงกันครับว่า อยากจะขี่ฮาร์เลย์เดวิสันแต่กำลังไปไม่ถึง ค่าใช้จ่าย ค่าดูแล ค่าบำรุงรักษา สูงเกินกว่าที่จะไขว่คว้ามาได้ ดังนั้นคำตอบก็มาลงที่ Super Meteor 650 นั่นเอง ผมบอกคุณผู้ชมไปแล้วครับว่า กลุ่มลูกค้าฐานใหญ่ที่มีจำนวนมาก ต้องการขี่มอเตอร์ไซค์ cruiser แต่ด้วยราคาของ Harley Davidson ที่สูงมากนั้นทำให้หลายคนนะครับไปไม่ได้ จึงเป็นโอกาสให้กับ Royal Enfield กับการเปิดตัว Super Meteor 650 ในครั้งนี้ และมันจะเข้ามาเสริมตลาดในภาพรวมให้กับ Royal Enfield ในปี 2566 ที่ผมกำลังจับตามองครับว่า จะเป็นการเติบโตครั้งใหญ่ เพราะว่าในช่วงไตรมาสแรกที่ผ่านมา ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม Royal Enfield นั้นมีตัวเลขการขาย หรือตัวเลขการจดทะเบียนรวมทั้งสิ้น 1,253 คัน ประมาณการคร่าวๆได้ครับว่าปีนี้ ในภาพรวมแล้วจะมีตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้นประมาณ 5,000 คันบวกลบ ก็จะเป็นสถิติยอดขายสูงสุดตั้งแต่ Royal Enfield เปิดตัวในเมืองไทยมาเป็นเวลา 7-8 ปี นับเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดด เพราะว่าปีที่แล้ว ซึ่งมีตัวเลขการขายที่สูงถึง 3,062 คัน แต่ว่าปีนี้จะพุ่งขึ้นไปแตะที่ตัวเลขเกือบ 5,000 คัน หรืออาจจะ 5,000 คันบวกๆ และถ้าเปรียบเทียบกับยอดขายของมอเตอร์ไซค์ค่ายอื่นๆ ในแบรนด์พรีเมียมอย่างเช่น Harley Davidson Ducati Triumph BMW บางค่ายยอดขายยังทรงๆ บางค่ายก็ปรับตัวเพิ่มมานิดหน่อย แต่ว่าในแง่ของ Royal Enfield แล้ว กลับมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างเห็นได้ชัดครับ ในโอกาสต่อไป ผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังครับว่า Triumph Ducati Harley Davidson BMW 4 ค่ายใหญ่ แบรนด์พรีเมียมนั้น ปีนี้จะมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้น หรือปรับตัวลดลงอย่างไร ค่ายไหนมีแนวโน้มการเติบโต และค่ายไหนมีแนวโน้มว่าจะปรับตัวลดลง ติดตามกันให้ดีๆครับ